All the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Disobey me.
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้คัดเลือกพื้นที่จากการแสดงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมที่งดงามที่แสดงถึงวิถีชีวิตริมน้ำค่ะ เรามาดูจุดที่หนึ่งนะคะบริเวณสะพานพระรามแปดทอแสงวิจิตรการที่จะประดับตกแต่งแสงไฟและการแสดง Light Show and Laser เพื่อต้อนรับการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC และเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมา โดยจะย้อมไฟกับเส้นสายของสะพานพระรามแปดให้เป็นสีสันต่างๆและฉายแสงเลเซอร์เป็นลวดลายและข้อความต้อนรับค่ะ ส่วนจุดที่สองวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารใช้ชื่อนฤมิตวิจิตรนาฏกรรม เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมประยุกต์ผสมผสานเทคนิคพิเศษบอกเล่าเรื่องราวของประเพณีที่คู่กับสายน้ำเจ้าพระยา ที่สื่อถึงความร่ำรวยทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของประเทศไทยตลอดจนความสุขที่เปี่ยมมิตรไมตรีและรอยยิ้ม ต่อเนื่องจุดที่สามค่ะป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่ใช้ชื่อว่าวิจิตรปราการทานธารา การแสดง Projection Mapping ประกอบแสงสีและเทคนิคพิเศษถ่ายทอดเรื่องราวความรุ่งเรืองวิถีแห่งสายน้ำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มีการเดินเรือค้าขายการเดินทางติดต่อทางการทูตวิถีชีวิตของคนไทยกับสายน้ำและการปกป้องแผ่นดินไทยเพื่อความสุขสงบสันติโดยใช้กำแพงป้อมเป็นพื้นที่ฉายภาพค่ะ ต่อเนื่องจุดที่สี่สะพานพระพุทธยอดฟ้ากับชื่อวิจิตรเรืองรองท้องนาทีเป็นการแสดง Illumination Live Show ประกอบดนตรีและเสียงสภาพแวดล้อมที่สื่อถึงประสบการณ์การเดินทางแห่งความสุขในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยถ่ายทอดออกมาเป็นการเล่นแสงไฟที่ตื่นตาตื่นใจเช่นนี้ค่ะ จุดที่ ห้า ศูนย์การค้าไอคอนสยามใช้ชื่อว่า The Iconic Multimedia Water Feature ที่จะประดับไฟตกแต่งไอคอนสยาม Bangkok Illumination ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ นวัตกรรมใหม่ที่สอดรับกับนโยบายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ และการแสดง The Iconic Multimedia Water Feature การแสดงระบำสายน้ำประกอบแสงสีเสียงที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ส่วนจุดที่ หก นะคะ River City Bangkok ใช้ชื่อว่าวิจิตร Thailand ค่ะ มีการฉาย Projection Mapping ไปยังพื้นผิวอาคาร เป็นเสมือนบทสรุปถ่ายทอดเรื่องราวของเสน่ห์แห่งแม่น้ำเจ้าพระยา และนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์สำคัญในเมืองไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์อันมหัศจรรย์ทั้ง Food Film Fashion Fight และ Festival ค่ะ โดยงานแสดงแสงสีเสียงในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยการแสดงทุกจุดค่ะ จะจัดเป็นรอบ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ผู้ที่สนใจค่ะสามารถเข้าชมสีสันบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามจุดที่ทำการแสดงในแต่ละพื้นที่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ต้องบอกว่าวิจิตรสวยงามแล้วก็อลังการทุกจุดจริงๆค่ะ